ถ้าพูดถึงลีกฟุตบอลที่มีมูลค่าทางการตลาดสูง หลายคนคงนึกถึง พรีเมียร์ลีก ลีกสูงสุดของอังกฤษที่มีการแข่งขันสูง ทั้งในแง่ของการแข่งขันในสนาม และในแง่ของการตลาด โดยสองสิ่งนี้ถือเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นควบคู่กันไป ทำให้ผู้คนสนใจและให้ความนิยมชมชอบเสน่ห์ของพรีเมียร์ลีก แตกต่างกันไปในแต่ละยุคสมัย ในโลกของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความสวยงามในสนาม มีปรากฏการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจของวงการฟุตบอลทั่วโลก ยังไม่อาจย้อนกลับได้นั่นคือการย้ายทีมที่มีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร คนแรกที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม จนนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าการตลาดของพรีเมียร์ลีก แกเรต เบล กลายเป็นนักเตะคนแรกที่ถูกจารึกชื่อเอาไว้ว่า มีค่าตัวในการย้ายทีมมากกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านยูโร หรือราว แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ในเวลานั้น หลังสเปอร์สบรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริด ซึ่งก่อนหน้านี้แทบไม่มีใครเชื่อว่าจะมีสโมสรไหนกล้าจ่ายเงินก้อนโตขนาดนั้นเพียงเพื่อซื้อนักเตะคนเดียว แต่ฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเรอัลมาดริด กลับมองเห็นคุณค่าที่เกินกว่าตัวเลขเขามองว่าเบลไม่ใช่แค่นักเตะ แต่เป็นการลงทุนทางธุรกิจที่จะสร้างผลตอบแทนทั้งในและนอกสนาม จากนั้นดีลนักเตะที่มูลค่ามหาศาลได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งดีลที่ย้ายออกเช่น ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านยูโรในปี สองพันสิบแปด เอเดน อาซาย้ายจากเชลซีไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรในปี สองพันสิบเก้า ส่วนดีลย้ายเข้าสู่พรีเมียร์ลีกของเอนโซ เฟร์นันเดสที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบสอง หรือกระทั่งการย้ายข้ามฝั่งจากทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองอย่างดีลของ แจ็ค กรีลิชที่ย้ายจากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านยูโร รวมถึงการมาของเควิน เดอ บรอยที่เข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และเวอร์จิล ฟานไดค์ที่กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของเกมรับลิเวอร์พูล จะเห็นได้ว่าการซื้อขายที่มีมูลค่าสูงของทีมในพรีเมียร์ลีกนั้น สามารถดึงดูดนักเตะฝีเท้าดีได้มากมาย เป็นอีกหนึ่งในส่วนสำคัญที่เข้ามาเพิ่มให้กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สถิติที่ถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของวงการฟุตบอลที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเริ่มจากการย้ายทีมด้วยมูลค่าเกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรครั้งแรกของแกเรต เบล ในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนี้ ทำให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้พลิกโฉมตัวเอง จากเดิมทีที่เป็นเพียงลีกฟุตบอลที่ได้รับความนิยมสู่แบรนด์ระดับโลกที่มีมูลค่าทางการตลาดมหาศาล ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อนักลงทุนจากต่างชาติเริ่มเข้ามาซื้อกิจการสโมสรในลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากโรมัน อับราโมวิชที่เข้ามาซื้อเชลซีในปี สองพั สาม ตามมาด้วยการเข้ามาของตระกูลเกลเซอร์กับการซื้อหุ้นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และการเข้ามาที่สร้าง Impact ชัดเจนที่สุดคือ การเข้ามาของชีคมันซูกับการเทคโอเวอร์สโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ อย่างตามมา โดยเฉพาะในแง่ของการเข้ามาของเงินทุนมหาศาลทำให้สโมสรจากพรีเมียร์ลีก มีกำลังซื้อนักเตะชั้นนำของโลกเข้ามามากขึ้น เห็นได้จากสถิติการใช้เงินในตลาดซื้อขายนักเตะที่พุ่งสูงขึ้นทุกปี การเข้ามาของเงินทุนมหาศาลนำไปสู่การเข้ามาของนักเตะชั้นนำ จนไปสู่ลีกการแข่งขันที่มีลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมูลค่ามหาศาล โดยข้อตกลงสิทธิการถ่ายทอดสดของพรีเมียร์ลีกกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ผลักดันมูลค่าทางการตลาดให้พุ่งสูงขึ้น จากข้อตกลงล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสัญญาการถ่ายทอดกีฬาที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก โดยเงินจำนวนมหาศาลนี้ ถูกแบ่งปันให้กับสโมสรต่างๆทำให้แม้แต่ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ยังมีกำลังทรัพย์ในการลงทุนซื้อนักเตะที่มากกว่าหลายทีมใหญ่ในลีกอื่นๆของยุโรป ยกระดับคลาสพรีเมียร์ลีกสู่ลีกที่มีมูลค่าการตลาดหมื่นล้าน จนนำไปสู่นวัตกรรมทางการตลาด และการสร้างคอนเทนต์ที่ไร้ขีดจำกัด พรีเมียร์ลีกไม่ได้หยุดอยู่แค่การพัฒนาคุณภาพเกมในสนาม แต่ยังมุ่งเน้นการสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์แฟนบอลทั่วโลก ผ่านช่องทางดิจิทัลที่หลากหลาย พร้อมขยายฐานแฟนบอลทั่วโลก พรีเมียร์ลีกได้พัฒนากลยุทธ์การตลาดที่มุ่งเน้นการขยายฐานแฟนบอลในภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย อเมริกาเหนือ แอฟริกา และตะวันออกกลาง ผ่านการจัดทัวร์ปรีซีซั่น การสร้างอะคาเดมี และการสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์กับวัฒนธรรมท้องถิ่น ความสำเร็จของพรีเมียร์ลีก ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในวงการกีฬาเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง จากการศึกษาพบว่าพรีเมียร์ลีกสร้างงานกว่า หนึ่งแสนตำแหน่งในสหราชอาณาจักร และยังสร้างรายได้ภาษีให้รัฐบาลกว่า สามพันสามร้อย ล้านปอนด์ต่อปี นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น ในเมืองที่เป็นที่ตั้งของสโมสรผ่านการท่องเที่ยวและการจับจ่ายของแฟนบอล เท่านั้นยังไม่พอ พรีเมียร์ลีกยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้าง ซอฟต์พาวเวอร์ ให้กับประเทศอังกฤษ โดยช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์และวัฒนธรรมของประเทศไปทั่วโลก รวมถึงดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศในภาคส่วนอื่น ๆ ด้วย จากจุดเริ่มต้นของการย้ายทีมมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรคนแรกของแกเรตเบล สู่การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลที่ไม่ได้เป็นเพียงกีฬาอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม เป็นอุตสาหกรรมบันเทิงที่มีมูลค่ามหาศาล และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก